รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรดอกโบวคู่ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่สะอาดดีจากธรรมชาติ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปลาวาฬบิ๊กเวล น้ำดื่มแกรน ASA ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรสนามเป้า เพื่อคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรทุกคนเลยนะครับผมพบกันเช่นเคยเลยนะครับ ทุกๆเช้าวันอาทิตย์ เวลาดีดีแบบนี้ต้องดียาวเลยนะ <laughs> ทุกๆเช้าวันอาทิตย์เวลา6โมงครึ่งจนถึง7โมงทางททบ 5 HD กับเข้มมณฑลพิธีกรที่หล่อที่สุดใน 3 โลกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้แน่นอนนะฮะมีภารกิจที่น่าสนใจของท่านประธานคนสวย ดรรัชนีมหานิยมกับ PNK Global ผู้ผลิตปุ๋ยตราปราวันบิ๊กเวลมาฝากอีกเช่นเคย วันนี้ท่านประธานคนสวยจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวที่ไหน หรือว่าจะไปลุยสวนไปลุยไร่ไหนมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากบ้างนั้น ต้องไปติดตามรับชมกันได้เลยกับ PNK อุ๊ยพูดไปน้ำลายไหลไปเดี๋ยวมึง
PNK Global 24.
พีเคสวัสดีค่ะ ดิฉันดรรัชนีมหานิยมค่ะ แล้วพร้อมกับท่าน
ประธานชาญชัยคุณนอกครับ
ค่ะ
ชัยรัตน์ปิ่นแก้วสจลานผู้บริหารรัตนบุรีโฮมสเตย์ครับ
อ่า
ครับ ผมรองศิลาแต่ละโลกนะครับ
รองพรกตคนนอกค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่
อำเภอบ่อไร่
ค่ะ
จังหวัดตราด
ใช่ เราอยู่ที่รีสอร์ทเลย
รีสอร์ทบ่อไร่โฮรีสอร์ท
นะคะ วันนี้เรามาเขาเรียกว่าไม่ได้ประชุมไม่ได้ชุมนุม แต่มาให้ <laughs> วิชาการกับพี่น้องเกษตรกร
ชาว
ใช่ไหมคะ
จังหวัดตราด
จันทบุรีตราด
มีระยองมาด้วยมีระยองมาด้วย
ทุกๆแถวแถวๆเนี้ยหมดเลยนะคะ
ครับวันนี้เขามีการกิจกรรมนะครับของ PNK ที่ได้มาบอกต่อสิ่งดีๆสำหรับชาวสวนนะครับ
ค่ะ
เรามีสินค้าด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ที่จะเรามาบอกต่อและกิจกรรมข้างในนะครับ อีกต่อไปเราก็จะได้ไปเจอในกิจกรรมข้างในนะประธานเนาะวันนี้มีสิ่งดีๆที่จะบอกโครงการสุขภาพพืชสุขภาพคนนะครับ
ค่ะ
ที่จะเราจะได้ มีจัดกิจกรรมอยู่ข้างในครับประธานครับ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเกษตรกรมาฟังกันเขาตั้งใจฟังกันขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
โอ้ยนะครับท่านผู้ชมครับเราเสร็จจากการบรรยายให้ความรู้เกษตรกรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามผลงานกันนะครับที่สวนลูกค้าของเราอีกท่านหนึ่งครับไปดูว่าการเปลี่ยนแปลงและแตกต่างจากเดิมเป็นอย่างไรจากที่เรามาช่วยแก้ปัญหา ครับอันนี้อะไรครับ
อันนี้ลองกองค่ะ
ครับ
ลูกใหญ่ผลใหญ่มาก
ที่ใส่ปุ๋ยเราเหรอโอ้โหเอามาให้เลยนะมาโชว์เลย นี่นะขออนุญาตเลยนะหอม
หวานเจี๊ยบ
หวานหวานหวาน
โอ้บรรยากาศวันนี้ของจังหวัดตราดเป็นยังไงบ้าง
คึกคักนะแล้วก็มีชาวสวน มาฟังการบรรยายจากวิทยากรของเรามากมายนะครับในเรื่องของเกษตรอินทรีย์แล้วก็
โอ้เยอะเลย
เยอะเลย
เห็นท่านสจของเรา เขาเรียกว่าที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นะคะเข้าไปพูดกับเขาด้วยการันตี
ใช่ใช่ใช่
ให้ชาวสวนเลย
ใช่ใช่เพราะปุ๋ยนะครับ พญานาคส่วน1.2แล้วก็ปุ๋ยประวานตลอดไปทั้งปีครับ แล้วลูกค้าที่ผมติดต่อไว้ผมสัญญาว่าผมจะมาติดตามด้วยตัวเองกับยศนวลตลอดครับ เล็กๆก็อยากให้รวยสวนใหญ่ๆก็ให้รวยยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ลดต้นทุนแล้วก็ให้ save การเจ็บป่วยของทุเรียนและเงาะและมังคุดครับ
บรรยายเสร็จเมื่อกี้นะครับแล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรได้การตอบรับดีมากแล้วก็เนี่ยเห็นผลกันหลายคนแล้วที่ได้มาทำตลาดที่นี่แล้วก็ได้มาแนะนำที่นี่นะแล้วก็มีความรู้ไปพัฒนาการ จัดการในสวนตัวเองด้วยเพื่อให้ได้ผลประโยชน์สูงสุดนะครับเขาเรียกว่าวันนี้ได้ทั้งกำไร ได้ทั้ง เขาเรียกว่า save ต้นทุน ได้ทั้งสุขภาพที่ดีด้วยมากับ PNK ของเรานะครับผม
แล้ววันนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปต่อ
เขาใช้ปุ๋ยเราแล้วพ่นเนี่ยโดนผิวเขาหน้าเขาใสขึ้นด้วยนะเขาบอกผมเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูหน่อยสิว่าหล่อขึ้นขนาดไหนนะครับ
เราไปกัน
ไปเปล่า
เอาไปดู
กัน
เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวน
เจ๊แมวเจ๊แมว
เจ๊แมว
อดีตคุณนายนายกเทศบาลบ่อไร่
แต่ว่าวันนี้อยู่ข้างๆประธานนี่ก็คือพี่โฉมมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ตรงนี้
ค่ะพี่เคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำชื่อนามสกุลหน่อยพี่
ผมพิสิทธิ์ชัยนามสกุลเรืองประดิษฐ์เจ๊ไม่อยู่ผมก็เลยมาแทนเขาเจ๊ก็ไปขายทุเรียน
จริงๆแล้วที่มาแทนได้เพราะอะไรรู้ไหมพี่โฉมอ่ะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเห็นสวนเนี้ย เป็นยังไงมาก่อนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ PNK
เมื่อก่อนนี่มันเหลืองมันป่วยเป็นไงรู้ใบมันร่วงอะนะทั้งสวนเฉพาะมูทันคิงเนี่ยนะต้นซ้ายมือเนี่ย
แต่ตอนแรกเนี่ยเขาไม่ คือเขาไม่ได้ใช้เราทั้งหมด
ไม่ได้ใช้อีต้นที่ว่าเขาไม่ใช้เนี่ยมันมีลูกอยู่เขาก็เลยว่าเดี๋ยวตัดลูกให้หมดก่อนถึงใช้แต่ว่าทุเรียนที่ว่ามีลูกเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันมันก็เป็นป่วยมันก็เป็นท็อปเป็นอะไรอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาก็ไม่ใช้นะเขาก็เลยมาใช้บู
ค่ะ
เขามาใช้ฝั่งนี้มูซังคิงที่มันโคม่ามากวันแรกที่มามันเหลืองเลย
ซันคิง มูซันคิง ใช่ป่วยมันเหลือง
ใช่ไหม
เหลือง
ไม่แตกยอดไม่อะไรเลย
ไม่แตกยอดเลย
ใบก็ด้านหมด
ใบด้านเหลืองอ่ะเหลืองทั้งสวนอ่ะมันทั้งซีกอ่ะซ้ายขวาเนี่ย
อ่า เหรอ
อ่ะ
แต่วันนี้เป็นยังไง
ใช้ PNK อยู่แล้วปุ๋ยปลาวาน
ครับ
ก็ใบก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็สีใบมันก็สวยขึ้นนะก่อนมันเหลืองจากเดี๋ยวนี้เป็นมันเขียวแล้ว
ค่ะ เขียวแล้วว่ามันไม่เหลืองแล้วนะ
มันเขียวแล้ว ไม่เหลืองแล้วคือเหมือนคนนะร่างกายสมบูรณ์แล้วมันก็ดีผิวพรรณมันก็ดีเนาะ
ครับ
ใช่ใช
โอเค่ฮะฝั่งที่จะใช้ของเราพี่โฉมว่ายอดใบเป็นยังไง
โอ้โห
ใบสวยขึ้นมันแตกใบอ่อนมาใหม่แล้วผิวมันจะมัน
ครับ
จากเมื่อก่อนใบมันจะด้านนะด้านเหลืองมันก็เปรียบเทียบกับไอ้ที่ใช้กับไม่ใช้มันอยู่แค่ข้ามถนนหรือข้างทางกันนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันจะแตกต่างกันไอ้ใบไอ้ต้นที่ใช้นะมันจะแตกยอดดี
ค่ะ
แตกใบสีใบมันจะสดใสขึ้น
ค่ะโอ้โห
มันก็ดีนะซีกซ้ายเนี่ยมูซันคิงเนี่ยสวยขึ้นไปแล้ว
ครับ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวปีนี้จะให้เขามีลูกแล้ว
แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไม่หยุดแค่นี้นะ
ดูของผมมั่ง
ว่าพี่โฉมเขา
อันนั้นยิ่งกว่านี้
จริงเหรอ
ชาวบ้านเขาเรียกว่า โอกหมอนทอง ใบสีทองเลย
ทองจริง
เหลือสีเหลืองนี่เลย
มันเหลืองมันเหลือง
เหรอ
มันเหลืองเอาไว้เลย
สีเหลืองเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
เดี๋ยวไปดูด้วยตาไปดูด้วยตา ไปดูด้วยตา
ได้
ติดตาม
ตามไปดูที่สวนเสี่ยโฉม
ค่ะแล้วตอนนี้ก็มาถึงแล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย
ครับ อยู่คลองแอ่งอำเภอบ่อไร่
ที่นำเสนอที่บอกว่าอยากจะพา มาตั้งนานแล้วเนี่ยสวนเนี้ยมันเป็นยังไงพี่โฉม
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนมันเหลืองทั้งสวนเลย
เหรอ
สวนของเขาเองด้วย
สวนของเขาเอง
นะสวนของเขาเอง
เหลืองทั้งสวนเลยใครผ่านไปผ่านมาก็ว่า
เขาก็บอก <laughs> ว้าย
นึกว่าพระมาธุดงค์
<laughs> ทุเรียนเหรอเนี่ยทำไมมันสีทองอลามอย่างนี้สีอย่างผ้าสบงพระธุดงค์อย่างเงี้ยนะครับก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงใบเก่ามันเป็นยังไง
ใบเก่ามันเหลืองมาเลยมันเหลืองมันไม่แตก
ครับ
อ่า
ใบอ่อน
ค่ะ
ไม่แทงแขนงไม่แทงอะไรเลยมันทื่ออยู่
ค่ะ
เกือบปีนะ 5-6 เดือนน่ะ
โอ้โห
ช่วงฝนมันตกช่วงก่อนนี่เนี่ยผมก็ใช้ปุ๋ยทั่วไปปุ๋ยใครบอกดีก็ซื้อมาใส่
ค่ะ
เห็นบอกว่าใบเก่าตอนนี้หลังจากที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของ PNK เราแล้วเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยนะใบมันก็ใบแตกใบอ่อนมาทั้งหมดเลยทั้งสวน
ครับ
ค่ะ
แล้วไอ้ใบเก่าที่มันเหลืองๆเนาะมันก็ร่วงไปหมดแล้ว
อย่าบอกนะว่าที่ผมเห็นอยู่เนี่ยที่มันเขียวอ่อนๆนี่คือใบอ่อนหมดเลยเหรอชุดใหม่หมดเลย
ใบอ่อนใบอ่อนใบเก่ามันสลัดทิ้งหมด
โอ้โห
คือเห็นว่าพี่โฉมเนี่ยมีอยู่อีกต้นหนึ่ง ที่แบบ
ใช่ที่
ฉันไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้ไป
ฉันจะลอง
ลองดู
ทดลองดูว่า PNK มันจะจริงไหม
ใช่
เราก็มาถึงต้นที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยของ PNK พี่น้อง
เขาเรียกทองเหลืองอลาม
ทำไมถึงไม่ใส่เขาอะคะ
อยากลอง
อ๋ออยากลอง
อยากลองมันจะแตกต่างกันแตกต่างยังไงมั่งนะของมันดีเราก็ดีใจนะเราก็ปลูกมาเราก็อาศัยสวนนี่เนาะเราเริ่มต้นที่สวนนี่แหละ
ครับ
มันดีเราก็ดีใจอยากจะผลผลิตจะดักให้เร็วๆไง มันเหลืองอยู่เป็นปีเลยแล้วก็ไม่รู้จะทำไงอะเนาะ
<laughs>
ทุเรียนพวกนี้อายุเท่าไหร่ล่ะคะ
3 ปี
3 ปี
มันเสียจังหวะไปปีหนึ่งที่ว่ามันมีปัญหาน่ะ
3 ปีมันเหมือนกับต้นทุเรียนแค่เลยนะ
ก็ซื้อทุเรียนเขาไม่แบบบอกทุเรียนแค่เนาะเขาบอกทุเรียนธรรมดาแล้ว
อาจารย์น้ำมนต์ว่ายังไง
อย่างแรกคือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาฝนตกมาน้ำมัน
น้ำ
ค่ะ
ขัง
มันขัง
ขังนานขนาดเขายกโคกแล้วนะ
รากเน่า
ค่ะ
โคก
ทำโคกแล้วนะฮะมันก็เลยมีปัญหาเรื่องระบบรากใบมันก็ไม่ไปใ
ค่ะ
ใช่
ส่ปุ๋ยอะไรปุ๊บรากมันไม่กินมันก็เลยไม่
ค่ะ
มัน
ไป
โอ
เกิดจากพื้นดิน
แล้วดินกลายเป็นกรด
้
ดินมันเป็นกรด ค่า pH มันต่ำใช่
เราเอาปุ๋ยตาปลาวาฬบิ๊กเวลเรามาใส่ทางดินเพราะพี่ชมมาใส่ก่อนคือปลาวาฬบิ๊กเวล
อ่
ใช่
ใช่ไหมแล้วมันเขียว
าทั้งสวน
มาใส่ก่อนมัน
ขึ้นมา
เลย
เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วถึงค่อยฉีด
อืม อืม
พอเขียวขึ้นมาปุ๊บ
แต่แนะนำนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ต้องใช้ต่อเนื่อง
ใช้ต่อเนื่อง
ใช้ต่อเนื่อง
เรื่อง
แล้วอย่าเอาอย่างอื่นมาปนถ้าไม่มั่นใจมาดูสวนเสียโฉมได้
อ่า
มาถามได้ว่าไปใส่อะไรถึงสวย
เขียวจริงเห็น
ค่ะ
ใช่
จริงภายในกี่วัน
ผมลองใส่ไป7 วัน
ครับ
มันเห็นละใบมันเริ่มเขียวแล้วไงจากใส่ทางดินนะเนาะแล้วผม
ปุ๋ยเม็ดนะ
ใช่
อ่า
ก็เริ่มฉีดทางใบละ
ค่ะ
พอฉีดทางใบมาใบมันก็สวยขึ้นนะใบมันเงา
ค่ะ
ชัดเจนเลย
ใช่
ไวเลย
ใช่แล้ว
ใช้คู่กัน
ต้นมันแข็งแรงพวกกิ่งพวกอะไรมันละชูดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วต้นหนึ่งนี่ใส่กี่กิโลเอ่ย
ใส่ไปต้น2 โล
โอ
ก็สรุปเลยฮะท่านประธานครับถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องสวนทุเรียน
้ ค่ะ ค่ะ
ไม่โตไม่เขียวเหลืองยืนนานๆเนี่ยเราแก้ได้
ใช่ PNK Global ค่ะแก้ให้คุณได้
ครับผม
เขตนี้ก็ติดต่อเสี่ยโฉมได้
นะคะ ใช่ เขตอะไรเอ่ย
เขตของแอ่งอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
ของ จังหวัดตราดนะคะย้ำเลยว่าจังหวัดตราดวันนี้
ครับผม
สุดท้ายละ
ครับ
ท้ายรายการของเราก็ต้องมีคำถามอยู่ดีวันนี้เราอยู่ที่ไหน
ครับ ฮะที่ไหนคืออะไร
จังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร
แค่จังหวัดอะไรพอไม่ต้องตอบเลยตำบลอะไรเงี้ย
โอ้ง่ายนิดเดียวเลย
<laughs> ข้อที่หนึ่ง
จังหวัดจันทบุรี
อ้าวนี่สจรัฐจังหวัดจันทบุรี
โอ้โห อันนี้ รีสอร์ทไง
ข้อที่2 จังหวัด
อยู่ที่
จังหวัดตราด
ข้อที่1ครับจังหวัดจันทบุรีข้อที่2 จังหวัดตราด
ค่ะ ค่ะ
เขียนคำตอบท่านส่งมาใน Facebook Fanpage ของบริษัท PNK ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าท่านนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับผม
ค่ะ แจกกาแฟเลยค่ะ3 กล่องด้วยกัน
3 รางวัลเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นกาแฟ
ใช่ค่ะเป็นกาแฟของ PNK Global นะคะวันนี้ดิฉันดร.รัชนีมหานิยม
ครับผมอาจารย์ธีรเมธกิติเสนีคุณครับ
ผมชัยรัตน์ปิ่นแก้วสจล้านผู้บริหารรัตนบุรีโฮมสเตย์ครับ
ครับ
ค่ะ
ผมพิสิทธิ์ชัยเรืองประดิษฐ์
ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะในทุกๆวันอาทิตย์เวลา 6:30 เช้าทางช่อง 5 เลยค่ะ
กดเลข 5
ต้องเลข 5 ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ